ครับ สวัสดี FC รุจิChannel และเพื่อนๆ ต้านภัยหนาวชาวล้านนา และเฟซบุ๊กรุจิสมบัติเงาคำทุกท่านครับผม ก็วันนี้อัปเดตงานนะครับ วันนี้ทอยดิน นี่เรียกว่าทอยดินนะครับ ปรับดิน ทอยดิน หลังจากปรับพื้นที่เสร็จสรรพเรียบร้อย ตอนนี้ก็วันนี้มาทอยดินนะครับ เป็นงานทอยดินอีกงานหนึ่งครับ ตอนนี้ต้องปรับพื้นที่ตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับ ทำพื้นที่ลาดเอียงให้มันได้ระดับ เอาง่ายๆ <laughs> เอาที่ลาดเอียงให้มันได้ระดับ ทำยังไงก็ได้ให้มันได้ระดับ แต่ว่าถ้าเอาใช้รถแบคโฮอย่างเดียวน่ะ มันใช้เวลาครับ ค่อนข้างไกลและเมิน ตอนนี้ก็ต้องใช้รถหกล้อนะครับ ใช้หกล้อเข้ามาช่วยวันนี้ ก็งานนี้ก็อยู่ติดดอยนะครับ <laughs> อยู่ใกล้ๆ ตีนเขานะครับ ดินตีนเขานะ โอ้โห ดินอย่างนี้นี่ เขาบอกว่าปลูกทุเรียนนะครับ สุดยอดเลย ดินแบบนี้นะครับ ปลูกทุเรียนเขาว่าดียิ่งนัก มีหินหน่อยนึง มีหินนิดหน่อยนะครับ ปนกัน พวกนี้ก็จะเป็นการดีครับ ทุเรียนชอบแบบนี้ครับ ก็ลองปลูกไว้ใจ๊ไว้กิ๋นนะครับ ต้นสองต้นว่ากันไป ตามที่มีที่อยู่เนาะ เราก็สามารถเอาพืชพื้นเมืองจากที่อื่นนะ ถิ่นอื่นมาปลูก ของผมก็ปลูกครับ ในสวน ปลูกเหมือนกัน ปลูกไว้กิ๋นนะครับ เหลือกิ๋นก็ขายนะครับ ใผจะไปกิ๋นทุเรียนก็เป๋น ถ้ามันขอมันติดก่อนนะครับ ขอมันติดลูกก่อน เอาได้กิ๋นบ่ได้กิ๋นนี่มันบ่ฮู้เตื้อ บ่ใจ้แชมป์ <laughs> เรื่องก๋านปลูกทุเรียนนะครับ บ่เกย บ่เหมือนลำไย ทุเรียนกับลำไยนี่มันเหมือนกั๋น ก๋านดูแลนี่มันบ่เหมือนกั๋นครับ ลำไยนี่มันจะดูแลค่อนข้างจะง่ายนะครับ ปลูกขว้างไว้ในดอยมันยังออกลูกเลย ว่าบ่หื้อมันออกมันยังออก เอาไฟเข้าเผายังปิ๊กมาออกอยู่อะ ลำไยอะ ราคาเนี่ย โอ้โห บ่ต้องห่วงครับ ลำไยนี่นะ ราคานี่บ่ต้องห่วงเลย สุดยอด <laughs> สมัยก่อนนี่จะดีนะครับ สมัยก่อนนี่ราคาลำไยจะดีมาก แต่เดี๋ยวนี้บ่ค่อยดีนะ อาจจะดีอยู่นะครับ เพราะว่าเฮาติดอยู่ตี้ว่าเสียดุลก๋านค้านะครับ เสียดุลก๋านค้าในเรื่องของก๋านปลูก เกษตรกรของเฮาเนี่ย ชาวไทยของเฮาเนี่ย เสียดุลก๋านค้าหื้อกับต่างประเทศ หัวบ่ตันเปิ้นอะ ว่านะ ง่ายๆ หัวบ่ตันเปิ้น โอ้ย แรกๆ นี่ครับ มีปี๋นึ่งนะครับ ผมอบลำไยนะ โอ้โห ราคานี่สุดยอดอะ ราคาแพงมากนะตอนนั้นนะครับ ได้กำไรเป๋นกอบเป๋นกำอะครับ ปี๋ตี้สองได้อยู่ ปี๋ตี้สามเรียบร้อย หมู่คนจีนน่ะตั้งโรงเองเลย ปี๋ตี้สองยังโอเคอยู่ แต่เขาก็มีโรงนะ ฮับซื้อเองนะ อบเองนะ แล้วต่อก็มาซื้อของเฮา แล้วปี๋ถัดมา ปี๋ตี้สามนะ มันซื้อหลังสวนมาเลย หมู่นี้นะ ฉลาดมาก ซื้อหลังสวนเลย คนไทยดูแล จ้างคนไทยดูแล แล้วทีนี้มันซื้อนักไง มีเท่าไหร่มันซื้อหมด หลายร้อยหลายพันไฮ่ แล้วทีนี้เฮาจะเอาไปขายนะ มันกำหนดราคาแล้วทีนี้ กำหนดราคาหมดเลย อย่างบ่าเดี่ยวนี้มันยังอยู่ในมือของเขาอยู่เลยเนี่ย อู้เถิงสวนลำไยนะ ยังอยู่ในมือเขาอยู่เลยนะ <laughs> ณ ตอนนี้นะ เขาจะสามารถเอา จะซื้อเท่าไหร่ก็ได้ จะขายเท่าไหร่ก็ได้ เพราะว่าเขาเอาส่งเองอะครับ แล้วเฮาเนี่ยลำบากเลย <laughs> ครับ ก็นี่แหละครับ เรื่องทำ บ่ว่าจะการเกษตร บ่ว่าจะทำอะหยังนะครับ ก๋านก่อสร้างบ่าเดี่ยวนี้ก็เหมือนกั๋น ป้อเลี้ยงแม่เลี้ยงบ่าเดี่ยว แต่ก่อนนี้ อ๋อ ยังจ้างเฮาอยู่ บางห้องแมคโครก็ยังจ้างเฮา เดี๋ยวเขาซื้อคนเดียว เฮามีรถดำขายหินขายทราย เอาไปเอามา เขาซื้อรถดำไปลากเอาคนเดียวนะ ก๋านลงทุนบ่าเดี่ยวมันมีหื้อ อย่า มันเอื้อครับ แต่ก่อนนี้ขายหินก็ขายหินขายทราย ขายหินขายทรายน่ะ เต็มตี้ครับ ได้กำไรดี รถ 10 ล้อพ่วงนี่ลากมาแบกมาได้ บ่าเดี่ยวบ่ได้ละ ผ่านต๋าจั้ง ต้องจั้ง บ่าเดี่ยวนี้ขายหินขายทรายจั้งกิโลขาย <laughs> ขนาดไหนนะครับ ต้องจั้งกิโลครับ บ่จั้งบ่ได้ครับ โดนนะ คิวเท่านั้น เท่านั้น เท่านั้น เนี่ย ได้กี่คิว เนี่ย แล้วเขาจะมาขายอย่างแต่ก่อนบ่ได้แล้ว โอ้โห แบกขายหื้อเปิ้นเนี่ยบ่ได้ละนะครับ <laughs> ครับ อันนี้เศรษฐกิจนะครับ นะ แต่ละอย่างของคนไทยเฮานี่นะ มันยังต้องต่อสู้กั๋นไหมฮะ นะครับ อันนี้เฮาก็ต้องมาปรับเนี่ยฮะ แต่เจ๊าผมปรับเป๋นลานนี่เนาะ แต่เจ๊าปรับลานนี่นะครับ พอปรับลานนี้เรียบร้อย ต๋อนบ่ายต้องเอารถมาต่อ แล้วอัดเข้าไป แล้วทำกำโหจะปรับ เดี๋ยวทำกำโหจะปรับ ผมบ่ได้เอารถไถเข้ามา ใจ๊แต่รถแบคโฮปรับ ครับ ก็อันนี้ก็อัปเดตงานนะครับ ในต๋อนบ่าย วันนี้ก็ร้อนเหมือนกั๋นนะครับเนาะ ผมว่าฝนมีหรือเปล่า โอ้ มืดฝนแล้วครับ ฝั่งอำเภอสะเมิง เริ่มมืดฝนละ ลืมเอาน้ำมาตวย น้ำกิ๋นอยู่ในรถนะ ครับ งานขนาดอยู่ในห้องแอร์นะครับ ยังฮ้อนเลยอะ <laughs> อยู่ในห้องแอร์ยังฮ้อนเลยครับ นับประสาหยังครับ คนอยู่ข้างนอกก็ฮ้อน ก็ว่ากั๋นไป <laughs> มันตักนี่มันอุ้มบ่ได้ครับ เพราะว่ามันเป๋นฝุ่นครับ มันเป๋นเนี่ย มันอุ้มได้แค่นี้ครับ มันบ่เต็มอุ้มดีครับ มันบ่เหมือนมีความชื้นเนาะ มันปุ้ยหมด <laughs> มีแต่ฝุ่น ตักขึ้นเต็มได้แค่เนี้ย เนี่ย ก็อุ้มได้แค่เนี้ย ก็ดีนะครับ ได้แค่นี้ก่อน <laughs> ถ้าอุ้มเต็มๆ เนี่ย ต๋ามเฮาตักดินเนี่ย มันก็จะอยู่ 10 กว่าบุ้งกี๋ แต่นี้เฮาอัดเต็มตี้มันใก้เงี้ย ผมก็อัด 20 กว่าบุ้งกี๋นะครับ <laughs> 20 กว่าบุ้งกี๋ ถ้ารถใหญ่ ถ้ารถแบคโฮใหญ่มันก็แค่ 5 บุ้งกี๋ 5-6 บุ้งกี๋ มันก็ไปต๋ามนั้นนะ เพราะว่านั้นมันเป๋นคิวอะครับ ตั๋วบุ้งกี๋มันนี่มันใหญ่ ของเฮานี่บุ้งกี๋มันเล็ก แต่นี่ใหญ่แล้วนะเนี่ย บุ้งกี๋นี่ 80 เซนนะ มันใหญ่เกินก็บ่ได้ครับ มันยืดไก๋เนี่ย <laughs> เดี๋ยวรถพลิกคว่ำเลย เพราะว่ามันบ่บาลานซ์กั๋น แค่นี้ก็หนักพอแล้วเนี่ย ใหญ่พอละบุ้งกี๋อะ ถ้าตักเต็ม อุ้มเต็มๆ เนี่ย ต้องไปใหญ่เลย <laughs> รถนี่นะ เขาหื้อบุ้งกี๋มาใหญ่เกิน <laughs> กว้างเกิน ใหญ่กว่าของยี่ห้ออื่นนะครับ ที่อยู่ในเมืองไทยนะ <laughs> ใหญ่กว่า นี่ของ Bobcat นะครับ ต้องตัก ถ้าตักขนาดนี้พอดีครับ มันก็พอดีอยู่ โอเคครับผม วันนี้เอากันแค่นี้ก่อนนะครับ อัปเดตแค่นี้ <laughs> ฝากขอบคุณทุกท่านครับที่ดูคลิปนี้ให้จบ <laughs> ดูคลิปนี้จนจบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผม เพื่อเป็นกำลังใจกับรุจิChannel ครับ เพื่อจะถ่ายทอดแล้วก็เอาคลิป สร้างคลิปใหม่ๆ <laughs> คลิปของผมก็มีอยู่ประมาณนี้ครับ ขับแบคโฮเหีย ทำเกษตรเนาะ ทำเกษตรต่างๆ <laughs> ครับผม สำหรับวันนี้ครับผม รุจิChannel ครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม